ผม ในนามกำนันตำบลเวียงและก็ประธานชมรมกำนันตำบลปั่นจักรยานตำบลเวียงและก็เป็นรอง ประธาน ปั่นจักรยานอำเภอเวียงเป้าขอมอบ
ครับ วันนี้ก็
ตามอัธยา
คือ ขอบคุณทางพี่น้องลำปาง ได้มาร่วมปั่นจักรยาน มาโดยกับ พี่น้องชมรมเวียงป่าเป้า แล้วก็ทางชมรมเวียงป่าเป้าก็ได้มี ทุนมีเงินจำนวนหนึ่งมอบเพื่อจะเอาไปสร้างบ้านให้กับ คนที่เป็น ยากไร้ที่ที่ได้เขาได้รับทราบกันมา ว่าหากว่าวันนั้นทางเวียงป่าเป้ามีเวลาก็จะได้ไปร่วมนะครับถ้าว่าเรามีเวลาวันนี้ถือโอกาสมอบเงินจำนวนนี้ไปก่อน ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ชมรมทางลำปางที่ได้มาร่วมกันวันนี้ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ
แล้วผมก็ จะขอเป็นตัวแทนของ ลำปางได้ครับที่ว่าจะ
อ๋อไม่
ที่ทางเวียงป่าเป้าชมรมเวียงป่าเป้าจักรยานเวียงป่าเป้าไปมอบเงินไปร่วมทำบุญสร้างบ้าน ที่คนเสริมที่ห้าปี แล้วก็ผมจะ แห่ลุงน้อยหาสี่ลุงน้อยเป็นคนเสริมแล้วก็ ไอ้ ว่าบุญใดบุญกุศลที่เขาร่วมกันที่กับขอให้บุญนั้นกุศลนั้นได้รวมด้วยกันด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ยอด วันนี้ปั่นไปวัด ครูบาอริยชาติ ไปทำอยู่ลำปาง โอ้ได้บุญได้ปะครูบาได้ถ่ายรูปครูบาด้วย แล้วก็ เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้บริจาคเงิน สมทบในการ แปลงบ้านให้ลุงน้อยที่ลำปาง ขออนุโมทนาสาธุกับเพื่อนสมาชิกที่ได้ร่วมบริจาคกุศลเด้อ ขอบคุณครับ